สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะครับ วันนี้แอดโตมากับเหมือนเดิมครับ เจ้าเดิมมากับแอด
ครับแปะครับผม
เอ้ยนะครับ
เย่
วันนี้เราทำอะไร
วันนี้จะเป็นคลิป spoil ครับ
ปะซอยแล้ว วันนี้เป็นชุดใหม่ เป็นเข้าเดือนใหม่ต้องเป็นชุดใหม่ใช่ป่ะ จริงๆอ่ะเรามีคลิปที่พูดถึง
ใช่แล้ว
ตัวกีเซ่ไปแล้วเนาะ นะครับนะแล้วก็อันนี้จะเป็นคลิป
ครับ
spoil ของในชุดมันทั้งหมดนะครับนะซึ่งในชุดนี้มันคือชุด GBT-14 ครับผม หรือว่าในไทยเนี่ยมันจะออกมาเป็น CP ก่อนที่เป็นหัวระดับหัวแรกขึ้นไปเนาะ นะครับผมในชุดนี้มันมีชื่อชุดไหม
ครับผม ก็เป็นดราก้อนอโพคลิป ฟาป่ะใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นแหละ น่าจะอ่านยาก
ถ้าอ่านไม่ผิด
อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะขอเรียงตามตัวอักษรไปเรื่อยครับ ขอเป็นแคนละ1คลิปนะครับนะซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ6คลิปเนาะ 6-7 คลิป
ครับ
นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ จากวันนี้ขอแบบไปเร็วๆนะครับ แคนแรกเป็น Dark Irregular นะครับผมนะก็ต้องบอกก่อนว่า Dark Irregular เนี่ยเป็น clan รอง clan หนึ่งครับที่ได้อยู่ในชุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วเขาบอกว่าชุดนี้เก่งมากเลยมีคนบอกมาแหละ นะครับ
อืม
นะมาเริ่มกันเลยครับผม ตัวแรกครับเป็นตัวเริ่มที่ให้มาในชุดนะมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมตัวนี้เป็นแวมเพียร์ใช่ไหม
ครับ
นะครับนะ
ใช่แว็กสตาร์แวมเพีย
ตัวนี้แนะนำให้ไปนอนนะครับ ถ้าเพลียนะครับนะ
คนเพลียครับผม
อ๋อคนเลยเพลียโอเคอ่ะมีเทคอันแรกครับ Forerunner ที่2เป็น active เป็นช่อง rear guard ครับผม gen break 1 Darkness Darkness คืออะไรนะครับนะจริงๆมีทุกคำถามเลยนะเวลาทำคลิปปุ๊บก็จะมีคำถามว่า keyword พวกนี้คืออะไร
อืม
Darkness เมื่อมีการ soul charge ครับจะติด Darkness นะครับ
ครับ
Darkness ปุ๊บ counter blast 1นำมันเข้าสู่ soul ครับผมเลือก rear guard ใบอื่น1ใบนะครับ retire ทิ้งในช่อง rear guard เนี่ย retire ทิ้งไปเลยนะครับเลือก2ใบที่เป็นเกรด1หรือมากกว่านะครับที่มีความสามารถ Darkness นะครับ จากใน soul ของเรานะครับ แล้วก็นำขึ้นมือของเรานั่นเองโอ้โหเก่งนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป counter blast 1 เสียมือ 1 counter blast 1 retire rear ทิ้ง1แต่ได้มือขึ้น2เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตัวเริ่มยังเก่งเลย
ก็ นะ
อ่ะมาที่ heal trigger ครับผม heal trigger ติดอมอนนะครับนะ
ครับอัลมอนด์ครับ
ตัวนี้ก็ อ๋อนึกว่าจะกำลังจะเล่นมุกเลยขัดมุกอ่ะ ตัวนี้นะครับก็มีเทคเหมือนกันครับผมก็เมื่อใช้ heal จ่ายค่า cost เป็น G guard เนาะจ่ายค่า cost ให้ G guard มาก็
ครับ
bind ตัวเป็น bind heal trigger ใบอื่น1ใบแล้วก็บายตัวมันเองก็เลือกที่จะหงายหน้า1ใบหรือเลือกจะหงาย dam 1ใบหรือว่า soul charge นะครับนะอันนี้ก็เป็นเทคที่ออกมาตอนนี้ อันนี้ติดอาร์มอนนะครับใครจะไปใส่อาร์มอนก็ได้นะครับผมนะจริงๆใส่กับ deck อื่นก็ได้ครับผมแล้วแต่ชอบนะครับต่อมาเป็น critical ที่มีมาให้ครับผมตัว werewolf ตัวนี้ไม่มีเทคนะครับเป็น werewolf เฉยๆนะครับก็ทุกคนหลับตาครับ
อ่านั่นมาเล่น
ไม่
werewolf ครับ
ไม่ใช่อ่ะมันบอกอะไรมันมี
คนละ werewolf
flavor text ด้วยดูดิมันบอกว่าซักเฟอรี่ power up next <laughs> the อะไรวะ next the next next is the decision มี flavor text แม่งโคตรยาวเลย
เออ
โอเค ตัวต่อมาเป็น stand trigger จาก stand trigger นะครับ ตัวนี้มีความสามารถนะครับผม
ครับ
มี text active ในช่อง rear guard Gen Break 1 Darkness นะครับผมนำมันเข้าสู่ soul ครับ เลือก การ์ดเกรด4เลือกมันบอกให้เกรด4 vanguard นะครับ ถ้า vanguard เราเป็นเกรด4เหรอ นะจั่วการ์ด1ใบนะครับ rear guard ของเรา1ใบบวก3,000ก็เอาเข้า soul ถ้า vanguard เราเป็นเกรด4จั่ว1แล้วก็ rear guard บวกพลังด้วย ก็เหมือนเข้า soul บวกพลังธรรมดา แต่ได้เทคจั่วด้วยนั่นเองนะครับ เปลี่ยนมือมากกว่า นะครับ
อืม
อ่ะ ใบต่อมาเป็น draw trigger ครับผม draw trigger ก็ง่ายๆครับ
ครับ
มีความสามารถคือเอาเข้า soul เลือก unit ของเรา1ใบบวก3,000แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย text
อืมเป็น
easy นะครับ
ดอมีแท็ก
draw มี text แค่นั้นเองเออนะครับ
เนาะ
มาที่เกรด1ครับผมเกรด1นะครับ ใบแรกนะครับ โอ้ตัวขาวผมขาวมาเลยนะครับนะ มันชื่ออะไรนะ White Flank เหรอ ใช่ไหม White Flank
ใช่ไวท์แฟง
ตัวนี้มี text active ในช่อง rear guard Darkness นะครับผม retire นะครับ retire ตัวมันเองนะครับ เลือกนะครับการ์ดใน soul ถ้าการ์ดใน soul เหรอ มี 20 ใบหรือมากกว่านะครับ เลือกการ์ดที่มีความสามารถ Darkness จากใน soul นะครับผม มันบอกว่าอะไรนะ จากใน soul different grade return เอาการ์ดเหล่านั้น
Different grade คนละเกรด
คนละเกรดกันก็คือเป็น0 1 2 3 ถูกไหม
อ่าฮะ
0 1 2 3 แล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้า
น่าจะใช่
deck เหรอ แล้วก็ถ้าเรากลับ4ใบเหรอ เลือก unit 5ใบบวก 6,000 จนจบ turn เหรอ ถูกไหม ถ้าเรานำกลับ4ใบก็คือต้องการไม่ถ้ามันไม่ซ้ำกัน4ใบก็คือ0 1 2 3กับ มันก็จะ ถ้ากลับครบ4ใบมันก็จะเลือก unit ของเรา มันก็บอกว่าเลือกไฟ unit ของเรา5ใบบวก 6,000 อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ re ของอ่ะ แต่ว่ามันก็ re ได้ไม่เยอะนะ เอาจริงๆอ่ะ
ใช้การถูกแล้วครับอันนี้หาแปลไทยดูเพื่อความชัวร์
โอเคนะครับ ตัวต่อมาครับผมเป็นเกรด1 นะครับนะอะไรนะ
ครับ
War Tiger เหรอ นะครับ ตัวนี้มี
อ่าฮะหัวไทเกอร์
text Continue นะครับเอาในช่อง rear guard Darkness นะครับ ใน turn เราครับผมถ้า vanguard เราติดชื่อว่าชาฮาลอตนะครับ ในชื่อการ์ด unit นี้จะบวกพันตามการ์ดใน soul อ๋อมีเทคอาร์มอนติดตัวแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ
อืม
อ่ะตัวต่อมาครับใบนี้เป็น PG ครับผม ใบนี้ความสามารถแรกก็คือเมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian ทิ้งมือหนึ่งถ้าเป็นค่า cost เลือก การ์ดที่มีความสามารถ ability Darkness 1ใบไม่ฮิตจนจบการต่อสู้นะครับ และมีเทคหนึ่งเป็น Active ใน drop zone Gen Break 2 Darkness นะครับ Counter Blast 1เลือก ตัวมันเองนะครับใน drop zone นะครับบายในสภาพหงายหน้า return เราสามารถดีดมันขึ้นมือก็คือถ้ามันมี2ใบ Counter Blast 1แล้วก็บายตัวมันเอง1ใบก็ดีดมันขึ้นมือ ก็ดูใช้ง่ายดีนะ เหมาะกับการเป็น Dark ดีนะครับ
ก็เป็น PG Keyword มันแค่อื่นที่เคยออกมาก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่แต่ต้องถูกมีการ soul charge ใน turn นั้นไงก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
ตัวต่อมาครับสกิลบัตตัวนี้เป็นตัวทิ้งไตของชาร์ลอตนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนเดิมเทคเหมือนเดิมเนาะเออมีเป็นตัวค่า
อืม
cost ทิ้งไตตัวต่อมาครับผมก็ตัวนี้เป็นเกรดหนึ่งน่าจะใบสุดท้ายแล้วมั้งนะครับมี text auto นะครับผมเมื่อ unit นี้นะครับเข้าสู่ soul นะครับด้วยผลของ effect card นะครับถ้า vanguard เรามีความสามารถ Darkness Ability นะครับผมเลือกหนึ่งใบนะครับเลือก unit หนึ่งใบบวก 4,000จนจบ turn ครับ แล้วมีอีก text หนึ่งครับผม continue ช่อง rear guard Darkness นะครับ ถ้า turn นี้ติดมันติด Darkness มันจะติด resist แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากอันนี้เทคง่ายๆนะครับ
อืม
เข้าสู่เกรด2ครับสกิลบัตนะครับ
ครับ
ตัวนี้มี text ความสามารถคือ auto นะครับ เมื่อ unit นี้ลงสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard เรามี ability Darkness ability นะครับ เปิดการ์ด5ใบจาก top deck นะครับผมหาการ์ดเกรด1หรือมากกว่าที่มี Darkness Ability นะครับเอาเข้า soul จากนั้นสับ deck และอีกมี text หนึ่งเป็น Continue ในช่อง rear guard Gen Break 1 Darkness ครับ unit จะบวก 2,000 ก็กลายเป็นตี 11 นั่นเองนะครับก็ถือว่าขึ้นเป็นตัวตี 11 ได้ง่ายๆเลยนะครับเกรด2ใบต่อมา ตัวนี้นะครับมี text auto ในช่อง rear guard Gen Break 2ครับ Darkness เหมือนกันนะครับเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับถ้าการ์ดใน soul เรามี 8 ใบหรือมากกว่าจนจบการต่อสู้ unit นี้จะบวก10,000ครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call เกรดศูนย์จากมือลงมาในช่อง guardian ได้นะครับ
โอ้อันนี้เรียกได้ว่า
Silent Tom ครับผม
<chuckles>
เอ้า
ชัดๆเลยนะเนี่ย
กูพูดผิดตรงไหนอะ
ไม่ผิด
เออ
ถูกทุกตรง
เออตัวใบนี้เรียกได้เลยว่า Silent Tom <laughs> นะครับ โอเค ตัวต่อมาเป็นแวมเพียจ้าตัวนี้นะครับ มีเทคเกิด
ครับผม
3 ที่เลยนะครับ เป็น continue ช่อง van ช่อง rear ช่อง guardian นะครับ Gen Break 1นะครับ Darkness นะครับ ถ้าการ์ดใน soul เรามี 4 ใบหรือมากกว่า unit นี้พลังโจมตีบวก 2,000 ครับผม shield บวก 5,000 นะครับ แล้วก็ได้รับความสามารถ intercept อ๋อ มันเป็นเกรด3ที่มีการ intercept ได้นะครับ แล้วก็ถ้า vanguard ของถ้า
อืมครับ
vanguard เราติด Darkness Ability ครับผม ถ้ามีการ์ดใน soul 8 ใบหรือมากกว่านะครับ shield บวกอีก 5,000ทำให้ตัวมันเป็น shield 10,000ได้นั่นเองนะครับนะ
อืม
ก็
ก็คือชุดที่ออกมาช่วงเนี้ยก็จะมีเกรดสามที่ว่า intercept ได้
ใช่ใช่ใช่ก็
เนาะ เริ่มมา
ตัวนี้ก็จะมาช่วยแต่ว่าข้อเสียตัวนี้คือมันยืน10,000เดียวนะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ครับ
โอเค ใบต่อมาครับ ใบนี้แม่งน่าอยู่แกนบูมากเลยดูรูปมันอะ
อืมดูเป็นปีศาจ
เออ
ผีๆหน่อย
อะไรนะชื่ออะไร Evil God Bishop
ที่ชอบ
เออ
ใช่ครับ
ตัวนี้มี text นะครับ auto ช่อง vanguard ช่อง rear guard นะผมเมื่อเริ่มต้น ride phase นะครับผมถ้าการ์ดใน soul เรามี 8 ใบหรือมากกว่านะครับผมเลือกการ์ดเกรด3ในช่อง rear guard เรา1ใบที่มี Darkness Ability นะครับเอากลับขึ้นมือได้นะครับดีดเกรด3กลับขึ้นมือ แล้วมีอีกเทคหนึ่งครับ เป็น text continue นะครับ
อืม
Gen Break 2ครับ Darkness ครับ เมื่อ unit ที่เข้าสู่ช่อง rear guard นะผมเลือกนะครับ
การ์ดเกรดสองจากโซของคุณไม่เกินสองใบ
การ์ดเกรด2 การ์ดเกรด2ผมไม่เกิน2ใบนะครับ เอาลง drop soul นะครับ
ออกจากโซ
แล้วก็ถ้าการ์ดทั้งหมดนั้นมีดะ
อือฮึ
อะไรนะ and your get all of the ability of your card คือไงวะ เอาการ์ดเกรด2คุณลง drop soul แล้วก็
ความสามารถเมื่อเข้าสู่จะทำงาน
อ๋อ ก็คือจะไปยกเกรด 3ใหม่แค่นั้นเอง
เออ อ่าฮะ
นะครับ โอเค อ่ะ ใบต่อมาครับ ใบนี้น่าจะเป็นฐานเนาะ ชาลอตนะครับ ตัวนี้มี text ครับผม auto นะครับ ในช่อง vanguard เมื่อ stride ทับมันนะครับ soul charge 2ครับผม แล้วก็ เลือกการ์ดที่มีความสามารถ Darkness Ability ใน soul จากในมือ1ใบนะครับ เลือกการ์ด แป๊บนึงนะ เลือกการ์ดอ๋อขออภัย เมื่อ soul charge 2เสร็จแล้วก็บอกว่าถ้าการ์ดที่ soul charge มี Darkness Ability ใน soul นะครับ นำขึ้นมือเหรอ ถูกไหม
อืม
นำขึ้นมือแล้วก็เลือกการ์ดจากบนมือ1ใบเอาเข้า soul แทน
อ๋อเข้าโซ
อ๋อ ก็คือถ้า soul charge แล้วมันติด Darkness ก็คือเอาขึ้นมือแทนแล้วเอาใบอื่นเข้า soul ไปแทนอย่างเงี้ย เปลี่ยนของอ่ะ
ใช่ครับ
เออ นะ แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งเป็น auto ครับในช่อง vanguard เลือกนะครับ เกรด1หรือมากกว่าที่ช่อง rear guard นะครับนำเข้าสู่ soul เมื่อจบ turn นะครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ฝั่งตรงข้ามนะครับ เลือกนะครับ rear guard retire ทิ้ง 1 ใบ
เรียกการ์ดหนึ่งใบ
retire ตอนจบ turn นะครับ แล้วก็เลือกการ์ด ถ้าการ์ดใน soul เรามี 8 ใบหรือมากกว่า เราจะได้หงาย dam 1นั่นเอง ก็คือยิงตอนปลาย phase นะครับ แล้วได้จั่วแทนนั่นเองนะครับ นะ อันนี้มันจะบอกว่าเมื่อจบ turn ใครหรือว่ามันไม่ได้บอกเมื่อจบ turn อ๋อ เมื่อจบ turn เรานะครับนะโอเค ต่อมามี G guard ด้วยนะครับผม G guard ให้มาใบเดียวใช่ไหมชุดนี้นะครับ มี2 text ครับผม text แรกเป็น
ใช่ครับใบเดียวครับ
continue นะครับ ใน guardian นะครับ ถ้าการ์ดใน soul เรามี 8 ใบหรือมากกว่า shield จะบวกหมื่นก็จะกันเป็น 26,000 ง่ายๆเลยนะครับ
อืม
มีอีก text หนึ่งเป็น text auto ครับผม เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian ครับ เลือก rear guard เกรด1หรือสูงกว่านะครับ ในช่อง rear guard ที่มี Darkness Ability นำเข้าสู่ soul ครับ แล้วก็จั่ว1ก็คือเอายัดเข้า soul ไปแล้วก็จั่ว1ได้ด้วยนะ
ก็คือปาจีการ์ดแล้วก็ดูดเข้าโซไปเลยแล้วก็จั่วหนึ่ง
ใช่เผื่อแบบอยากได้มือไงนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นTriple R นะครับ เป็น stride ในชุดนี้นะครับ ใบนี้มีความสามารถ
ครับ
Active ในช่อง vanguard Once per turn counter blast 1เลือกการ์ดหงายหน้า เลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนมาใน G Zone หงายหน้านะครับ เลือก ฝั่งตรงข้ามในช่อง rear guard เหรอนะครับ ที่พลัง อะไรนะ มันบอกว่าเลือก your opponent เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามที่พลัง unit นี้ได้บวก1คือยังไงวะ เลือกฝั่งตรงข้ามที่พลังนี้ได้บวก1แล้วก็ retire นะครับ and เลือกฝั่งตรงข้ามได้บวก1เหรอแล้ว retire ไม่ใช่สิ มันบอกว่ามันมีคอมมาอยู่ เลือกฝั่ง rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบที่พลัง unit นี้ retire แล้วก็ soul charge 2แล้วก็ ตามจำนวนการ์ดใน G Zone อันนี้คือยังไงครับแปะช่วยหน่อย อันนี้อ่านแล้วงง
เลือก rear guard ของคู่ต่อสู้หนึ่งใบ unit นี้จะได้รับ power ของ unit นั้นก็คือได้พลังของ
อ๋อไปดูดพลังมา
เขามา
แล้วได้บวกหนึ่ง
เออแล้วก็ได้บวกหนึ่ง
แล้วก็ soul charge 2ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามจำนวน G Zone ที่หงายหน้าอยู่
อืมใช่ครับตามนั้นเลย
โอเค แล้วก็มีเทคหนึ่งนะครับ เป็น text continue ในช่อง Vanguard
เป็น continue
Gen Break 3 Darkness ครับผม ถ้าการ์ดใน soul เรามี 13 หรือมากกว่านะครับฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ
หรือมากกว่า
call เกรด1จากมือเกรด1อย่างเดียวนะ จากมือลงมาในช่อง guardian ได้ ก็ไว้กัน PG อย่างเดียวนะครับ
อืม
นะไม่มีอะไรมากเพิ่มสีได้กัน PG เนาะ นะครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการรีดให้เขาใช้ G Guardian ก็ได้อยู่นะ
ก็ใช่พูดถึงให้เขาทิ้งเกรด0ทิ้งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ
พูดถึงว่า เลย
ใบต่อมาครับผม ใบนี้เป็นแวมไพร์เหมือนกันนะจ๊ะ เป็น stride เหมือนกัน ใบนี้เป็นแค่หัว rare นะ มี text auto ในช่อง
ครับ
Vanguard Darkness ครับผมเมื่อที่โจมตีนะครับผม soul charge 2นะครับ แล้วก็เลือก unit ของเรา1ใบครับผม เลือกของเรา unit 1ใบจากใน soul นะครับแป๊บนึงนะ เลือก unit จากใน soul บวก 5,000เหรอ แล้วก็จบ turn ถ้าการ์ดใน soul เรามี 13 ใบหรือมากกว่านะครับ เลือกการ์ด 4 ใบจากใน soul ที่เกรดต่างกันนะครับแล้วก็สับเอากลับ deck แล้วก็สับ unit นี้บวก 5,000 แล้วก็
อืม
การ์ดยัว แล้วก็คือยังไงไม่เข้าใจ นะ
ได้พลังบวก5,000
ตาม
จนจบ turn จำนวนการ์ดที่เอากลับ
ก็คือเอาการ์ดก็ soul charge เมื่อตี soul charge 2แค่นี้นะ แล้วก็เอาการ์ดกลับ ถูกไหม
ก็ตีแล้วก็บวก5,000ตามการ์ดทุกๆ4ใบใน soul
อ๋อ ตามการโทษ
เสร็จแล้วก็
ก็
เออถ้า soul เกิน13ก็เอาวิ่งออกมา4ใบกลับเข้ากองไปแล้วก็บวกพลัง
ตี
ตามจำนวนการ์ดที่เอากลับเข้าไปอะใบละ5,000
อ๋อ ก็คือต่อ4 ใบก่อนสมมุติว่ามี13ใบใน
เออก็จะประมาณนี้
soul มี13ใบก็จะบวกตอนเริ่มต้นที่สตาร์ทที่ 15,000ก่อนถูกป่ะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าตอนตี soul blast ออกมา4ก็คือเกิน13มันจะ soul blast ออกมา4ก็จะบวกไปอีก 20,000
อืมใช่
ก็จะเป็น 35,000นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ อันนี้เมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ งงนิดหน่อย โอเค หมดแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ จริงๆจะเด่นต้องบอกว่าถ้าเด่นจริงๆจะเด่นไปที่ตัวชาฮาร์ลอตกับตัวเกรด3ที่ติด4ไดเนาะนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ตัว
อืม
rear guard ที่ออกมา support ชาร์ลอตนี่ถือว่าโกงพอสมควรเลยนะ เก่งพอสมควรนะครับ ปกติ Dark อ่ะมันจะวนมือไม่ได้ไง คือแบบมันต้องมีอะไรมันก็ต้องเล่นไปอ่ะ แต่อันนี้คือทำให้แบบหาตัวเล่นออกมาเล่นได้จริงๆนะ ก็ถือว่าเก่งพอสมควรเหมือนกันนะครับนะ โอเค ประมาณนี้กันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด
ครับ
Subscribe ลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับนะถ้าแปลผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนะยังไงก็อย่าลืมครับถ้าอยาก support เรานะครับ ช่องเรามีสมัครรายเดือนเพียงเดือนละ35 บาทครับผมนะก็เป็นการ support พวกเราครับมีคลิปพิเศษให้ดูด้วยนะครับนะแล้วก็ สุดท้ายนี้ครับผมก็ฝากร้านกับ TRAP Shop ครับสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถเราได้เพจ TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆว่าผมสวัสดีครับ TRAP Member ของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณ JT Ripper Gaming นะครับคุณธนาธรเลืองวสุนะครับผมและคุณพจน์พิสนภูนะครับที่สนับสนุนช่องเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ